สวัสดีครับ ผมนายสมเจตเกวัฒนา ผู้ใหญ่บ้าน Mae Lamung Ki หมู่ที่สี่ ตำบล Mae Lamung อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ด้านเศรษฐกิจชุมชนนะครับ อาอาชีพหลักบ้านเราก็คือ การ การทำไร่ทำสวนนะครับ แล้วก็กลุ่มอาชีพนะครับ ก็มีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่เป็ดนะครับ ก็มีการจักสานนะครับ แล้วก็ทอผ้านะครับ การย้อมสีธรรมชาตินะครับ ด้านสังคมนะครับ จปทนะครับ จากการสำรวจนะครับ ก็ผ่านเกณฑ์ ทุกครัวเรือนนะครับ แล้วก็ประเพณีในหมู่บ้านนะครับ ก็ จะมีการ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ในชุมชนนะครับ แล้วก็การทำบู กินข้าวใหม่นะครับ อ้อมดูซอโคนะครับทุกปีนะครับ การบริหารจัดการชุมชนนะครับ เช่นการปลูกป่านะครับ ก็จะมีการปลูกป่านะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ ทุกปีนะครับ ปลูกเสริม ในพื้นที่โล่งหรือว่าป่าสามแถวนะครับ การจัดการขยะนะครับ เรื่องขยะนะครับ ก็จะมีการ ประชุมนะครับ ประชุมลูกบ้านให้การมีการคัดแยกนะครับ พ่อค้านะครับ เข้ามารับซื้อนะครับ เรื่องของขยะรีไซเคิลนะครับ เกือบทุกเดือนนะครับ ครับ